ถามว่าทำไมถึงได้มารู้จักกับ KDD นะคะ ก็ มีคนแนะนำนะคะ ผู้นั้นก็คือฝนวันธนีรักงามนะคะ สาเหตุที่ได้เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็คือ สืบเนื่องมาจากตัวเองเนี่ยมีอาการปวดเข่านะคะ แล้วก็ได้คุยกับฝนนะคะ ฝนก็แนะนำให้บอกว่าถ้ามีอาการปวดเข่าอะไรแบบนี้ ให้ลองทานอาหารเสริมของ KDD นะคะ เพราะฉะนั้น อลองดูว่า จะได้ผลอะไรยังไงไหม ตอนแรกก็ ไม่เชื่อนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เราไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ ไม่รู้จักบริษัท ไม่รู้จักสินค้านะคะ แต่ก็คล้ายๆว่าโดน โดนบังคับ หรือว่าโดนอะไรนะเนี่ย โดนหลอกไม่ใช่โดนหลอก ให้ไปลองแบบนี้ ให้ไปลองอ่ะ ให้ไปลองก็เออไหนๆเพื่อนก็ให้ไปลองก็ลองดูนะ อ่าตัวแรกนะคะ อ่าจัดไปหนึ่งชุดนะคะ ตัวแรกที่ได้ทานก็คือเมโล่นะคะ ตัวตัวสีเนี่ยค่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์อ่าดีท็อกนะคะ ปกติเนี่ยเป็นคน เขาเรียกธาตุแข็งนะคะ เวลาทานอาหารที่มันเป็นแบบเนื้ออะไรแบบนี้ ก็จะไม่ค่อยถ่ายนะคะ ทีนี้อ่า ก็แนะนำว่าให้ทานดีท็อกก่อนนะคะ ชงหนึ่งซองนะคะ ใส่น้ำหนึ่งแก้ว น้ำเย็นก็ได้น้ำธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามอย่างน้อยสองแก้วนะคะ ทานก่อนนอนนะคะ หลังจากนั้นนับไปแปดชั่วโมง ก็รู้เรื่องค่ะ แล้วก็ชอบมากครั้งแรกที่ได้ทานเนี่ย รู้สึกว่าจะถ่ายประมาณ สี่ห้าครั้งเลยค่ะ และทีนี้ทานเมโลตัวนี้ไปแล้วทีนี้ มันจะล้างลำไส้เราให้สะอาด แล้วเวลาเราทานอาหารเสริมตัวไหนเนี่ย มันจะดูดซึมได้ดีนะคะ เป็นคนที่ว่าเพื่อนบอกอะไรนะ เราไม่ดื้อนะคะ เราทำตามหมดเลยนะคะ แล้วก็ได้ทานตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองก็คือตัว ไลซิน่าบีนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะช่วยในการ อา อาการปวดเข่านะคะ เพราะว่ามันมีแคลเซียมอะไรพวกนี้อยู่นะคะ มีโปรตีนด้วยนะคะ ทานกับคุณแม่นะคะ ได้ไปสองซองเออสองกล่อง ทานคนละกล่องกันนะคะ ก็คืออาการที่มันปวดเข่าที่มันเป็นเป็นปวดเข่าเนี่ย ปกติที่จริงวัยนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นนะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นน้ำหนักเยอะตัวอ้วนๆหน่อยค่ะ พอได้ทานตัวไลซิน่าบีตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าอาการปวดเข่านี่ ไม่รู้หายไปตอนไหนนะคะ เพราะฉะนั้น ดีมากนะคะ ตัวนี้อยากแนะนำนะคะ